สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจนะคะ น้องฝ้ายน้องทองเงิน FC นะคะ ก็วันนี้นะคะ แม่ควานสั่งกล้วยให้พี่น้องชาวช้างในหมู่บ้านของเรานะคะ ทั้งหมด 15 ถุงนะคะ ก็มี 5 บ้านนะคะ จะได้รับบ้านละ 3 ถุงนะคะ ก็มาสั่งให้พี่น้องชาวช้างนะคะ 5 บ้านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ FC ทางเพจน้องฝ้ายน้องทองเงิน FC นะคะ แล้วก็ทางช่องน้องฝ้ายด้วยนะคะ วันนี้แม่ควานมาทำคลิปเนาะส่งมอบกล้วยนะคะ ให้กับบ้านช้างนะคะที่ไม่ได้ไปปางเนาะยังอยู่ที่นี่ยังตกงานแล้วก็ยังลำบากอยู่นะคะ ก็พอดีว่าเราเนาะมีเหตุร่วมกันมานะคะ แล้วก็มีคุณแม่ FC ท่านช่วยเหลือแม่ควานมาสองท่านนะคะ ก็คือคุณพี่ใจดีนะคะ ทั้งสองท่านอันนี้นะคะ ก็ท่านอาจจะไม่ให้ประสงค์ออกนามเนาะนะคะ ก็มีคุณพี่ใจดีสองท่านนะคะ แล้วก็มีคุณพี่สุกัญญานะคะ แม่ควานขออนุญาตเอ่ยนามท่านเนาะนะคะ หากท่านไม่ประสงค์ให้ออกนามต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็แม่ควานนะคะ ซื้อกล้วย 15 ถุงมามอบให้บ้านช้างบ้านละ 3 ถุง แล้วก็แม่ควานขออนุญาตส่งมอบคะแนนเป็นทุนน้ำมันรถในการตัดหญ้านะคะ ให้กับชาวช้างบ้านหนองอีคูนของเราทั้งหมด 5 บ้านนะคะ ก็รับเลยนะคะบ้านแรกนะคะ ก็
พลายขมือ
ช่องพลายคำเมืองนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สามถุงเลือกเอาเลยครับ
ยังไม่ได้ไปปางนะคะ ก็ยังสู้กันอยู่ที่นี่นะคะไลฟ์สดเนาะนะคะ <laughs> 3 ถุงนะคะเลือกเลยนะคะ แล้วก็ส่งมอบคะแนนด้วยนะคะ อันนี้เป็นความตั้งใจจากแม่ควานเนาะที่มอบให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ การช่วยเหลือมานะคะ ถึงแม่ควานแม่ควานก็ส่งมอบต่อนะคะ บ้านต่อไปเลยนะคะ ประกายแก้วนะคะ เชือกนี้จะไปพร้อมกับเรานะคะก็มีกล้วย
ไก่แก้วนี่ก็ไปด้วยกันครับไปด้วยกัน
จากคุณแม่ใหม่ที่จะติดรถไปด้วยนะคะ
เบอร์หนึ่งนะครับ
อันนี้ก็เป็นคะแนนเนาะนะคะ <laughs> ก็จะไปกับเรานะคะ พังใบเฟิร์นนะคะ เชือกนี้ค่ะนะคะ ก็
ไก่แก้ว
แล้วก็แม่ควานขออนุญาตฝากช่องช้างที่เขายังไม่ได้เดินทางไปอยู่ปางยังตกงานเนาะก็มีสีดอคำแสนนะคะน้องกาละแมนะคะ
ต่อเลย ใบบัว
แล้วก็ใบบัวนะคะ นี่ก็ยังอยู่บ้านนะคะ
ใบบัวก็ยังอยู่บ้าน
รอข่าวดีนะคะ ยังไม่ได้ไปไหนเนาะ
รอมีน้องนะครับ
<laughs> รอข่าวดีนะคะ ก็ยังตกงานแล้วก็ยังลำบากอยู่นะคะ
รอข่าวดี ก็ยังไม่รู้
ยังต้องมีคะแนนในการเติมน้ำมันรถด้วยนะคะเนาะนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณคุณแม่ FC ที่สร้างเหตุร่วมกันมากับแม่ควานนะคะเราก็ส่งต่อให้
ปานอินครับ ลาย
ช่องซีดอคำแสนนะคะ
ซีโดคำแสน
ช่องนี้ก็ลำบากเหมือนกัน3นะคะ เขามีช่องนะคะ แต่อาจจะไลฟ์สดไม่เป็นกันนะคะ ก็เข้าไปเป็นกำลังใจได้นะคะ
ไม่เอาครับโอ้ไม่เป็นไรครับ
โอ้เอา โอ้ย
ใส่กระเป๋าให้ครับ
ก็เป็นน้ำมันรถนะคะที่ช่วยเหลือแบ่งปันกันได้ตามเหตุผลอันสมควรเนาะที่ทำได้นะคะ
ก้อนทองเลย อันนี้ให้คะแนนก่อนเลย
นะคะก็พอได้ไปเป็นทุนในการเติมน้ำมันแล้วก็กล้วย3ถุงอันนี้น่าจะเป็นถุงที่แถมมาหรือเปล่านะคะ
น่าจะเป็นแถม
มันมีแถมมาด้วย
แจกนด
ก็แจกเลยนะคะอันที่แถม
แจกกันอีก
คนละหวีคนละหวี <laughs> นะคะก็ ขอบพระคุณนะคะคุณแม่ FC นะคะทั้งสองท่าน ที่สร้างเหตุร่วมกันมากับแม่ควานแล้วก็น้องเย็นจิตนะคะแม่ควานก็สละส่วนที่แม่ควานได้รับเพื่อส่งต่อคะแนนแล้วก็อาหารให้กับพี่น้องชาวช้างที่เขายังตกงานและเขาก็ยังลำบากก็ขออนุญาตฝากช่องช้างในหมู่บ้านของเราด้วยนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าเราไปเราก็ไม่รู้ว่า เราจะ เป็นยังไงเนาะอาจจะลำบากหรืออาจจะดีขึ้นยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดนะคะ แต่ว่าเราก็อยากช่วยพี่น้องชาวช้างก็เป็นสะพานบุญนะคะให้กับ ช่องใบบัวนะคะ อันนี้ก็คือช่องใบบัวเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะหากคุณแม่ FC อยากเข้าไปติดตามน้องให้กำลังใจป้อนอาหารก็เข้าไปได้อันนี้ช่องสีดอ พลายคำเมืองนะคะก็เข้าไปติดตามได้นะคะแล้วก็สีดอคำแสนอยู่ข้างหลังนะคะคุณตาอิ่ม ท่านอาจจะไม่ค่อยได้ไลฟ์เนาะหรืออาจจะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะว่าแม่ควานก็ไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็ช่องน้องกาละแมหรือก้อนทองนะคะเขาก็ไม่มีช่อง ก็ติดต่อได้ที่Facebook อะไรนะตะถึง Facebook อะไร Facebook ดอนงามสง่านะคะก็ติดต่อเป็นกำลังใจให้ได้เผื่อคุณแม่อยากแวะเวียนเข้าไปสอบถามความเป็นอยู่เพราะว่าการแยกย้ายกันครั้งนี้ถือว่าเราก็ไปตั้งหลักนะคะไปสู้กันส่วนคนที่อยู่ก็ต้องสู้เช่นเดียวกันเขาก็ยังลำบากนะคะเราก็ยังมีน้องฝ้ายอยู่เดี๋ยวแม่ควานก็จะกลับมาช่วยไลฟ์พี่ฝ้ายอีกนะคะหรืออาจจะได้ไลฟ์ให้ชมเป็นครั้งคราวเนาะก็ตามเหตุและผลตาม กำลังที่จะทำได้ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณพี่ใจดีทั้งสองท่านเลยนะคะที่ทำให้แม่ควานได้แบ่งปันความสุขนะคะให้ชาวช้างในวันนี้นะคะก็ขอให้ คุณแม่ FC นะคะมีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็หวังว่าท่านคงเห็น สิ่งที่ท่านมอบให้นะคะไปถึงน้องๆช้างแล้วก็ครอบครัวควานช้างที่ลำบากท่านคงจะนะคะยินดีกับแม่ควานด้วยนะคะก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ นี่นะคะเอาน้ำปลาร้ามาแบ่งให้แต่ละบ้านนะคะบ้านละ2 ขวดค่ะพอดีมันเหลือเยอะเนาะของแซ่บนะคะก็ขออนุญาตพี่ใหม่เนาะนะคะแบ่งทุกบ้านนะคะจะได้ประหยัด อาหารนะคะกับข้าวเพราะยังลำบากกันอยู่นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะก็บ้านหลังที่2นะคะบ้านพลายคำเมืองค่ะแบ่งกันทานนะคะไว้ตำส้มตำเนาะนะคะเพราะมันเยอะมากนะคะของนัว นะคะ
ขอบคุณมากๆเลยจ้า
เดี๋ยวจะ ไปบ้านต่อประกายค่ะบ้านละ2 ขวดนะคะ <laughs> มันเหลือเยอะนะคะก็ เป็นทุนนะคะควาญต้นก็จะเอาไปเหมือนกันตำส้มตำอาหารหลังนี่แหละนะคะ ประหยัดประหยัดโอ้เอาตะกร้านี่ไปด้วยเตรียมของแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวไปบ้านคำแสนต่อเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไปให้บ้าน คุณตาดอนนะคะน้องกาละแมนะคะ เนยของแซ่บ ของนัวนะคะนี่น้ำปลาร้าที่คุณแม่ ใหม่นะคะส่งมาแม่ขวัญก็ขออนุญาตแบ่งปันเนาะเพราะมันเยอะมากนะคะ นี่เลยหลายขวดนะคะจะได้ประหยัดมี
คุณค่ะ
เครื่องปรุงนะคะตำส้มตำแล้วก็ทำแกงทำอะไรได้นะคะขอบคุณค่ะ
ของโปรด ของภาคอีสาน
<laughs> ท้ายนะคะบ้านคุณตาดอนน้องกาละแมค่ะนะคะก็เอาไว้ทำกับข้าวนะคะเพราะว่ามันเยอะมากก็ตำส้มตำนะคะแซ่บๆค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณนะคะแบ่งปันกันนะคะ